อำเภอชุมตะบง ได้รับงบประมาณขับเคลื่อนโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมพัฒนาศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนาโมเดล ในปี 2564 จำนวน 7 แห่ง โดยเป็นพื้นที่ขนาด 1 ไร่ 1 แห่ง และพื้นที่ขนาด 3 ไร่ 6 แห่ง และในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมพื้นที่ 1 ไร่ของนายวิชาญก้ามนัสและพื้นที่ 3 ไร่ของนายศรีประจักษ์เทพคำ บ้านเขานางฟ้าหมู่ที่ 10 ตำบลปางสวรรค์ เป็นหมู่บ้านที่ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำการเกษตรไร่มันสำปะหลัง และนายวิชาญก้ามนัสผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 10 ตำบลปางสวรรค์ เป็นครัวเรือนต้นแบบที่เข้าร่วมโครงการ และใช้ที่ดิน 1 ไร่ เป็นพื้นที่ในการพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนาโมเดล โดยพื้นที่เดิมใช้ปลูกข้าวทำนา ภายในแปลงที่ดินพื้นที่ 1 ไร่ มีการขุดสระ2สระและคลองไส้ไก่ เชื่อมระหว่างสระกับนาข้าว เพื่อใช้น้ำในการทำนา มีการนำดินจากการขุดสระมาปรับสภาพเป็นพื้นที่โคก มีการปลูกผักสวนครัวเป็นหลัก ทั้งพริก กะเพรา โหระพา มะเขือ ตะไคร้ ดอกแค และยังมีไม้ผล ทั้งมะม่วง กล้วย และอ้อย เพื่อไว้บริโภคในครัวเรือน
พื้นที่1ไร่ที่เขาร่วมโครงการก็จะมีการปลูกพืชไม้ผลขุดสระ ปลูกผักสวนครัวมีพริกกะเพรามะเขือ ซึ่งผลผลิตที่ได้ก็เอาไปกินในครัวเรือนเหลือก็แบ่งปันเพื่อนบ้าน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ไปขายให้ร้านค้าในหมู่บ้านก็วันละ 50-60 บาทก็ถือว่าเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว ของผมครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับหัวหน้า
เป็นไงบ้างคะโคกหนองนาผู้ใหญ่
ครับตอนนี้ก็กำลัง ลงต้นไม้ครับลงต้นไม้ปลูกผัก แล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงกบครับในพื้นที่ที่ได้
ค่ะ
ปรับพื้นที่นาให้เป็นโคกหนองนาครับเดี๋ยวผมพาหัวหน้าเข้าไปดูว่าผมปลูกอะไรไว้มั่งเลี้ยงอะไรไว้มั่งครับเดี๋ยว
อ๋อ ได้ค่ะได้
ครับเชิญครับหัวหน้าครับ
ค่ะ
Been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me,
ครับฝั่งนี้ก็เป็นคลองไส้ไก่ครับฝั่งนี้เป็นสระ ก็ในสระก็ปล่อยปลาส่วนหนึ่งอีก ในกระชังนี้ก็จะเป็นกบครับเลี้ยงกบ ไว้เพื่อเป็นอาหารของเรานะครับ ก็แต่ก่อนเนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ยมันไม่เป็นพื้นที่เหมาะสมที่จะทำเกษตรนะครับมันเป็นที่สูงแล้วตอนเนี้ย พอดีได้มีโครงการของพัฒนาชุมชนนะครับมานำเสนอว่า สนใจจะเข้าร่วมโครงการของ โคกหนองนาไหมถ้าสนใจก็ให้ไปดูพื้นที่ที่เขาทำแล้วนะครับผมก็ได้ไปอบรมที่ โคกหนองนาสุขสำราญนะครับโคกหนองนาสุขสำราญที่อำเภอตากฟ้านะครับก็ได้ไปดูเขาของพื้นที่ของเขาแล้วก็มาปรับประยุกต์ใช้ในของเรานะครับตอนนี้ก็ได้มามีสระ2ลูกนะครับแล้วก็พื้นที่ที่จะ แบ่งไว้ทำนาส่วนหนึ่งก็ ขุดสระเพื่อเก็บกักน้ำนะครับไว้ใช้ในพื้นที่ในหน้าแล้ง ในน้ำเราก็มีปลามีผักต่างๆนะครับที่ ได้ผลผลิตจากโคกหนองนานะครับ ปลาเดี๋ยวเราจะหว่านอาหารให้ปลานะครับดูว่าปลาเราตัวโตขนาดไหนนะครับตั้งแต่เข้าร่วมโครงการมาครับไปตัวเล็ก หว่านที่ เอาลงค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ครับสำหรับ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถเข้ามาศึกษามาดูนะครับรูปแบบได้นะครับพร้อมที่จะให้คำแนะนำนะครับให้ความรู้นะครับแล้วก็ ให้แนวทาง เพื่อที่จะไปพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงในพื้นที่ของตัวเองได้ครับ
จากที่ได้ฟังและได้ชมพื้นที่โคกหนองนาทั้งสองแห่ง จะเห็นได้ว่าการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับประยุกต์ใช้ และรู้จักบริหารจัดการพื้นที่ของตนเองให้เหมาะสม จะทำให้ครัวเรือนมีกินมีใช้ เหลือก็แบ่งปัน ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ให้กับครัวเรือนด้วยการดำรงชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง